สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ แล้วก็ว่าที่คุณหมอทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา เรียนความรู้เบื้องต้นของ หลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นความรู้ที่สรุปจากชั้นเรียนจริงนะครับ แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกท่านฟังเพื่อจะเรียนภาพรวม ก่อนเรียนจริงนะครับ พบกับผมเช่นเคยพอทเกียรติศักดิ์พรหมจันทร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะต่อจากตอนที่แล้วนะครับ หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันไปในเรื่องของ เอ่อ ทิศทางการทำงานนะครับ แล้วก็ว่า เหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเรียนกับทางโรงเรียนเรานะครับ วันนี้ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงตอนที่หนึ่งก็คือจะเป็นการสรุปเนื้อหาว่า ในจักรวาลของแพทย์แผนไทยเนี่ยครับในแพทย์แผนไทยเนี่ย เขาอยู่กันอย่างไรนะครับ แพทย์แผนไทยไปทางไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของการนวดไทยเลยว่านวดไทยมีความเป็นมาอย่างไง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ในจักรวาลของแพทย์แผนไทยนะครับ แพทย์แผนไทยในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมี ที่เป็นหลักสูตรภาคกภาคขอและก็แผนไทยประยุกต์ สิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับ ในแพทย์แผนไทยก็จะมี หนึ่ง เวชกรรมไทยนะครับ ก็จะเป็นการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาป้องกัน นะครับ ซึ่ง เราเรียกกันเป็นชื่อเล่นของเขานะครับ เราเรียกว่าหมอใหญ่ ที่เรียกว่าหมอใหญ่เพราะอะไร ถ้าคุณสอบใบประกอบวิชาชีพ เวชกรรมไทยนี้ได้ คุณทำสามารถทำการผดุงครรภ์ไทย ทำเภสัชกรรมไทย และก็ทำนวดไทยได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นใบประกอบวิชาชีพของเวชกรรมไทยใบนี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นใบที่สำคัญที่สุดนะครับ ผู้ที่จะเป็นหมอแผนไทยนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วไม่ว่าแผนไหนก็ต้องสอบใบประกอบนี้ให้ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเภสัชกรรมไทย เภสัชกรรมไทยเนี่ยก็จะพูดถึง ความเป็นหมอยานะครับ ก็จะพูดถึงขั้นตอนการเตรียมยาและการผลิตยา การประดิษฐ์ยา การเลือกยานะครับ แล้วก็การควบคุมการประกันคุณภาพยานะครับ การปรุงยาหรือการจ่ายยาตามใบสั่งของผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย นะครับ หรือ เอ่อไปอยู่ในโรงงานแล้วก็ ดูแลลายผลิตของในโรงงานเนาะ ก็จะ ต้องเรียนต้องจบเภสัชกรรมไทย หรือจะเปิด ร้านขายยาที่เป็นยาแผนโบราณ ก็ต้องจบเภสัชกรรมไทย นะครับ ต่อไปพูดถึงการผดุงครรภ์ไทย ผดุงครรภ์ไทยเนี่ยก็จะเป็นการตรวจวินิจฉัยบำบัดนะครับ ในเรื่องของหญิงตั้งครรภ์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ย การทำคลอดของผดุงครรภ์เองครับ เราสามารถทำคลอดได้เฉพาะในรายที่ มีครรภ์ปกติ หมายความว่ายังไงถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการคลอดของผู้หญิงที่ผิดแปลกไปจากปกติเนี่ยเราต้องส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย แต่เอาเข้าจริงๆแล้วในหลักปฏิบัติแล้วครับ ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้คลอดกับหมอผดุงครรภ์แล้วเนาะ ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับ เรียกได้ว่าจะส่งโรงพยาบาลแทบทั้งหมดเพราะอะไรเดี๋ยวนี้มีโรงพยาบาลประจำอำเภอแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คนที่จบผดุงครรภ์เนี่ย ผดุงครรภ์ไทยเนี่ยครับแทบไม่ได้ทำคลอดเองแล้วแต่ที่สามารถยังทำได้คือก็จะเป็นเรื่องของการดูแลในแม่หลังคลอดนะครับการอยู่ไฟนะครับการดูแลสุขภาพของมารดาและทารกนะครับด้วยกรรมวิธีการแพทย์แผนไทย ต่อไปนะครับ สาขาที่สี่สาขานวดไทย นะครับ ก็จะพูดถึงการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาป้องกันเนี่ยครับ ด้วยการใช้องค์ความรู้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยนะของแพทย์แผนไทยเลยก็คือการนวดไทยเนี่ยครับ ก็จะอยู่ในสาขาของการนวดไทย ต่อไปนะครับ แล้ว นวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงที่เรากำลังเรียนหรือจะเป็นนวดแก้อาการเนี่ยครับอยู่ตรงไหน นะครับในการทำงานในการประกอบอาชีพ นะครับผมก็จะแบ่งเป็นฝั่งแพทย์แล้วก็คือเป็น med term แล้วก็ที่ไม่ใช่แพทย์ก็คือ non-med นะครับเป็น med term เนี่ยครับเป็นแพทย์เนี่ยครับก็แพทย์แผนไทยสี่สาขาเมื่อกี้เลยประเภทนวดไทยอะครับต้องเรียนแปดร้อยชั่วโมงหรือสองปีแล้วก็สอบใบประกอบวิชาชีพ นะครับ ก็สามารถทำงานได้กับคลินิกโรงพยาบาลรพสต นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายยาที่เกี่ยวกับการนวดได้ นะครับต่อไปนะครับ ที่ไปอยู่ในยังอยู่ใน med term ก็คือที่เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยสามร้อยสามสิบหรือสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ ก็จะบำบัดรักษานวดบำบัดรักษาอาการสิบสามโรค แต่มีข้อแม้นะครับแพทย์ต้องเป็นคนสั่งเท่านั้น หมายความว่าอะไรหมายความว่า เวลาเราจะนวดบำบัดรักษาคนไข้นะครับถ้าเป็นผู้ช่วยแพทย์นะครับ ต้องมีแพทย์แผนไทย ที่เขามีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมไทยหรือมีใบประกอบวิชาชีพประเภทนวดไทยเป็นคนสั่ง นะครับ อ่าอันนี้ตามกฎหมายนะนะครับ ซึ่ง ข้อแตกต่างระหว่าง การบำบัดรักษาอาการสิบสามโรคของแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนไทยนวดไทยเลยคือจะมีก็คือเรื่องของการจ่ายยาถ้าเป็นแพทย์แผนไทย ประเภทนวดไทยนะครับสามารถจ่ายยาที่เกี่ยวกับการนวดได้แต่ถ้าเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยก็คือ นวดบำบัดหรือหัตถการรักษาอาการสิบสามกลุ่มโรคตามแพทย์สั่ง ได้เพียงเท่านี้นะครับ เนาะนะครับผู้ช่วยแพทย์แผนไทยทำงานที่ไหนมั่งก็จะเป็นคลินิกนะครับก็จะไปทำงานอยู่กับ แพทย์ที่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมไทยนะครับอยู่กับโรงพยาบาลอยู่กับรพสตนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับต่อไปที่ที่ไม่ใช่ non-med term บ้างนะครับที่ไม่ใช่ non-med นะครับก็จะเป็นนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงอ๋อผมลืมบอกไปว่าถ้าเป็นแพทย์แผนไทยที่เป็น med term ครับแล้วก็ผู้ช่วยแพทย์นะครับจะขึ้นอยู่กับสภาการแพทย์แผนไทยแต่ถ้าเป็นนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับจะขึ้นอยู่กับสบสหรือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ซึ่งเรียนมาเพื่อให้บริการสุขภาพ กับ ลูกค้าหรือว่า คนในชุมชนนะครับเช่นเวลาเขาเรียนจบแล้วเขาจะไปอยู่ร้านนวดเพื่อสุขภาพร้านสปาเพื่อสุขภาพ หรือเป็นร้านนวดเพื่อเสริมความงาม นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายเป็นหลักไม่ใช่รักษานะครับ อ่าอันนี้นวดผ่อนคลายได้ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงประวัติการนวดไทย ย้อนกลับไปก่อน สมัยพุทธกาลเนี่ยครับในยุคของหมอชีวกโกมารภัจจ์ ซึ่งนักศึกษาทุกท่านสามารถไป ดูคลิป YouTube หรือ ไปอ่านประวัติท่านเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตเนาะทาง Google Search ได้เลยนะครับมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้พูดเยอะนะครับให้ท่านไปดูคลิปวิดีโอมันจะง่ายแล้วก็เข้าใจเร็วกว่านะครับ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยครับ เราเชื่อว่าการนวดเนี่ยครับก็จะมีรากฐานมาส่วนหนึ่งประเทศอินเดียโดยที่ว่าจะเผยแพร่พุทธศาสนารวมทั้ง ผ่านทางศาสนาพราหมณ์เป็นหลักนะครับ ในไทยเองก็ดีนะครับการเดินทางเข้ามาในพราหมณ์ของไทยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามสายหลักๆนะครับสายที่หนึ่งก็จะเป็นสายที่เข้ามาจาก เอ่อ เข้าพม่าเข้ามาทางภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับแล้วก็เข้ามาแถบภาคกลาง นะครับสายที่สองก็คือเข้ามา ทาง ภาคใต้นะครับที่ตรังที่นครศรีธรรมราชอาณาจักร ศรีวิชัยนะครับแล้วก็ไหลขึ้นมาเรื่อยๆเข้ามาสู่ที่ภาคกลางเหมือนกัน นะครับแล้วก็สายที่สามนะครับ เขาก็จะไปผ่านอินโดนีเซียมาก่อน แล้วจากนั้นก็เข้ามาทาง กัมพูชานะครับอ่า ประเทศกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองนะครับก็จะ เป็นยุคของพระเจ้าชัยวรมันนะครับแล้วก็มีอีกสายหนึ่งที่ไม่ได้มีในกราฟิกนี้ก็คือ เป็นผ่านมาทางพราหมณ์เหมือนกันหรือว่านักบวชเข้ามาจีนก่อน จากนั้นจากจีนก็แพร่เข้ามาในประเทศไทย อาจจะข้ามผ่านเวียดนามมาหรือว่าอาจจะมาตามเรือสำเภาในช่วงที่มีการค้าขายจีนอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งหลักฐานที่เราจะพอจะค้นพบได้เนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของเส้นประธานสิบ เส้นอิทาปิงคาและเส้นสุมนานะครับ ก็จะไปตรงกันกับ เรื่องของจักระนะครับหรือโยคะในของประเทศอินเดียมีเค้าลางบางอยู่บางอย่างอยู่ที่พอจะอนุมานได้ว่าเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการนวดที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็จะโดนความรู้ต่างๆบวกเพิ่มเข้ามาอยู่ตลอดนะครับมีการพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆจนได้การนวดที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นการนวดของไทยที่เรียกว่าไทยมัสซาจนะครับ ในอาณาจักรขอมนะครับก็พูดถึงใน ยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่มีการสร้างอโรคยาสาร อโรคยาสารเนี่ยครับให้นึกภาพถึงรพสตหรือว่าแต่ก่อนที่เป็นเขาเรียกอะไรแล้วนะ สถานีอนามัย นะครับหรือสุขศาลาเนี่ยครับ ก็คืออโรคยาสารเนี่ยเขาจะมีการบวงสรวง นะครับพระไภสัชครุวจนะนะครับด้วย ข้าวอาหารและก็ยานะครับ ซึ่งก็จะเป็นศาลาสำหรับรักษาโรคที่อยู่กระจายไปทั่วทั้งอาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันนะครับแต่ละศาลาเนี่ยครับก็ห่างกันประมาณสิบหกโยชน์หรือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรอยู่ทั่วเลยครับ แล้วก็ที่เจอที่ ไกลที่สุดก็คือเจอที่ชุมพร นะครับ จะเห็นได้ว่าการ แผ่พระราชอำนาจแล้วก็การ ให้ความสำคัญของเรื่องการแพทย์เนี่ยครับในสมัยยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยครับ เยอะมากๆเลยครับเพราะว่าแผ่ไปทั่วเลยในสุวรรณภูมินะครับ ต่อไป ก็จะเริ่มพูดถึงในยุคกรุงสุโขทัย นะครับก็จะมีการพบศิลาจารึกที่วัดป่ามะม่วงนะครับจังหวัดสุโขทัยในศิลาจารึกเนี่ยครับก็จะมี ร่องรอยนะครับการจดบันทึกที่เขียนถึงวิธีการรักษาเกี่ยวกับการนวดด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเขาหลวงหรือเขาสัพยาขึ้นมานะครับซึ่งเป็นสวนสำหรับ ปลูกสมุนไพรไว้ให้ราษฎรได้ใช้ในยุคนั้นนะครับ ต่อไปสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับหรือสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะครับ หลักฐานที่พบเลยก็คือทำเนียบศักดินาของข้าราชการ นะครับมีกรมหมอนวดฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานะครับมีบรรดาศักดิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองเลยนะครับของหมอนวดอีกยุคหนึ่ง นะครับ ถัดมาที่มีหลักฐานค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือในรัชสมัยรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับแพทย์แผนไทยเนี่ยครับมีความรุ่งเรืองมากจนมีตำราบันทึก ไว้เป็นภาษาบาลีนะครับแล้วก็สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยก็โปรดการนวดนะครับหมอนวดที่ มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับในตอนนั้นก็คือพระปีนะครับมีจนบันทึกชื่อไว้นะครับ และในหอจดในจดหมายเหตุของลาลูแบร์ซึ่งเป็นราชทูตฝรั่งเศสในขณะนั้นนะครับก็บันทึกไว้ว่าในกรุงสยามนั้นถ้าใครป่วยไข้ก็จะเริ่มให้ยืดเส้นยืดสายโดยให้ผู้มีความชำนาญในทางนี้ขึ้นไปแล้วใช้เท้าเหยียบ นะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่าโอ้โห นวด ในยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมันเฟื่องฟูจริงๆนะครับมีกันทุก หย่อมหญ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญในยุคนี้ครับเป็นยุคที่ ฝั่งตะวันตกอะครับหรือประเทศฝั่งตะวันตกเริ่มเข้ามาติดต่อเริ่มเข้ามีบทบาทเข้ามาติดต่อกับประเทศในสุวรรณภูมิเยอะนะครับ ต่อไปข้ามจากสมัยกรุงศรีอยุธยามา ยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยครับ รัชกาลที่หนึ่งทรง โปรดเกล้าให้ทำการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนหรือวัดโพนะครับที่เราถ้าเป็นหมอนวดต้องรู้จักวัดโพเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งใน ตอนรัชกาลที่หนึ่งครับ ก็ชำระตำราต่างๆนะครับเก็บไว้ตามศาลาแล้วก็ศาลารายรอบๆแล้วก็ สร้างภาพฤาษีดัดตนนะครับด้วยดินนะครับในรัชกาลที่หนึ่งยังทำด้วยดิน เดี๋ยวเราก็จะมีทำกันอีกครั้งในรัชกาลที่สามนะครับ เนี่ยครับรัชกาลที่สามนะครับก็โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วัดโพอีกรอบหนึ่ง นะครับโดยรวบรวมสรรพวิชาไว้เนี่ยครับไว้ที่พระเชตุพน นะครับถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกสำหรับลาภสำหรับราษฎรนะครับมีจารึกแผนภาพนวดหกสิบภาพบนศิลาประดับศาลาลาย แล้วก็รูปหล่อนะครับรูปฤาษีดัดตนจากที่ว่าเป็นดินที่มันพัง เสียง่ายนะครับตอนนี้ใช้สังกะสีผสมดีบุกแล้วนะครับทำให้อะไรทำให้ทนมากขึ้นมีความทนทานมากขึ้นและแผนภาพนวดหกสิบภาพในยุคนี้ก็กลายเป็นแม่แบบกลายเป็นตำราหลักสำหรับการนวดไปจนถึงทุกวันนี้นะครับและแน่นอนในแผนภาพนวดหกสิบภาพนั้นแต่ละสายแต่ละครูบาอาจารย์แต่ละสำนักก็จะมีการอธิบายแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับภูมิรู้ที่ ครูบาอาจารย์แต่ละท่านไปเจอนะครับเพราะฉะนั้นจนถึงปัจจุบันเนี้ยความลับที่ของการนวดที่ยังซ่อนอยู่ในแผนภาพนวดหกสิบภาพนั้นยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะนะครับ <coughs> ทีนี้ต่อมาสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ก็พบหลักฐานนะครับว่ามีหมอนวดนะครับรับราชการ นะครับอ่าเป็นเป็นกรมหมอนวดนะครับ แล้วก็ต่อถัดมาในสมัยรัชกาลที่ห้าสมัยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยครับ ก็โปรดเกล้าให้ชำระคัมภีร์แพทย์คัมภีร์แผนนวดฤาษีดัดตน นะครับแล้วก็หลักฐานต่างๆนะครับ และกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยครับได้ริเริ่มตั้งโรงเรียนแพทย์ขึ้นที่แรกชื่อว่าโรงเรียนแพทยากร นะครับ และมีกิจกรรมฝาผนังฤาษีดัดตนที่วัดชิมาวาสวัดกลางสงขลาจำนวนที่สี่สิบท่านะครับที่บ้านผมเองเนาะ ต่อมาในยุครัชกาลที่หกนะครับ ก็ได้เกิดการยกเลิกการเรียนวิชาการแพทย์แผนไทยขึ้นมา กรมแพทย์หลวงถูกยุบนะครับ หมอหลวงที่เคยรับราชการอยู่ก็ต้องออกมาประกอบวิชาชีพส่วนตัวนะครับ และโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติการแพทย์ขึ้น ซึ่ง เป็นกฎหมายสุขภาพฉบับแรกของสยามนะครับ ระบุการนวดอยู่ในนิยามการประกอบโรคศิลปะแผนโบราณอย่างชัดเจนอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็รัชกาลที่เจ็ดนะครับ ก็จะมีกฎหมายเสนาบดีนะครับ แบ่งผู้ประกอบโรคศิลปะเป็นแผนปัจจุบันนะครับ และแผนโบราณ แล้วก็สั่งให้มีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพสาขานวดเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีการก่อตั้งสมาคมแพทย์แผนโบราณแห่งประเทศไทย เริ่มมีการเรียนการสอนนวด ต่อมารัชกาลที่แปด ได้ออกพรบควบคุมการประกอบโรคศิลปะ สองสี่เจ็ดเก้า นะครับ โดยยกเลิกของเดิมและใช้ของใหม่นะครับ แล้วก็ได้ตัดการสาขาการนวดในการประกอบโรคศิลปะแผนโบราณออก นั่นหมายความว่าในยุคสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ การนวดไม่ได้อยู่ในแพทย์แผนไทย นะครับ จนมาถึงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ได้มีการก่อตั้งโรงเรียนแพทย์แผนโบราณที่วัดโพขึ้น นะครับ เปิดเป็นโรงเรียนแพทย์แผนโบราณอย่างเป็นทางการ วิชาในยุคแรกๆครับ สอนเฉพาะเวชกรรมไทยแล้วก็เภสัชกรรมไทยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะครับ ได้ ถามถึงวิชาหมอนวดนะครับ ว่ายังมีอยู่อีกไหมที่แพทย์แผนโบราณนะครับ ตั้งแต่แบบนั้นเป็นต้นมานะครับ วิชานวดนะครับ ก็ได้กลับเข้าไปสู่ใน การประกอบศิลปะการประกอบโรคของแผนโบราณนะครับ แล้วก็ได้ก่อตั้งสมาคมแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนขึ้น มีการสอนและให้บริการนวดแผนโบราณนะครับ กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้พอเป็นต้นตำรับก็ต้องไปเรียนที่วัดโพ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ประวัติศาสตร์นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่าอะไรเยอะเล่าแบบย่อๆนะครับ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมอาจจะไปหาอ่านเองด้วยก็ได้ เพียงแต่ว่าประวัติศาสตร์สำคัญอย่างไรสำคัญคือให้เรารู้ว่านวดไทยเนี่ยครับเขาเป็นมายังไง นะครับ ในความคิดผมที่สำคัญที่สุดคือ มีอยู่สองตอน ตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่ การนวดนะครับ หรือว่าการแพทย์นะครับ มากับพราหมณ์นะครับ แพร่มากับพราหมณ์ หรือว่ามาจากจีนเองก็มีนะครับ ทำให้เกิดอะไรขึ้น เกิดการที่ว่า แพทย์นะครับ เกิดการประสากันขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้เดิมจับนู่นมาผสมนี่จับนี่มาผสมนั่นจนกลายเป็นแพทย์แผนไทยอย่าง ในปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นวิชานวดเองหรือวิชาแพทย์แผนไทยเองนะครับ ก็ ถ้าไปศึกษาเพิ่มเติมก็จะค้นพบว่าเออ บางส่วนของแพทย์แผนไทยเราเองก็ดีอาจจะไปคล้ายคลึงกับ ในอินเดียหรืออาจจะไปคล้ายคลึงกับอายุรเวทหรืออาจจะไปคล้ายคลึงกับแพทย์แผนจีน ก็เป็นเรื่องปกติไม่แปลกเลยนะครับเพราะรากเรามาจากที่นั่น นะครับมาผสมกับหมอพื้นบ้านที่อยู่ในสุวรรณภูมิดั้งเดิมของเรานะครับต่อไปในช่วงที่สองก็จะเป็นในยุคสมัยของรัชกาลที่หก ที่มีการยกเลิกแพทย์แผนไทยขึ้นแล้วก็ต้องการให้หมอนวดมาขึ้นทะเบียน เป็น ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนโบราณ ซึ่งยังขาด ความรู้ความเข้าใจและก็การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพในยุคนั้นนะครับเพราะคงไม่ได้มีไลน์มี Facebook เหมือนสมัยนี้จึงทำให้ตำรานวดเองหรือว่า ครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับการนวดนะครับเกิดความตื่นกลัว นะครับเกิดความ เข้าใจผิดนะครับว่าจะเขาจะมากำจัดหมอพื้นบ้านนะครับทำให้ เกิดอะไรขึ้นครับ ตำราบางส่วนก็ถูกทำลายถูกหายไปวิชาแพทย์บางส่วนนะครับก็สูญหายไปเยอะ นะครับ เป็นช่วงเวลาราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับที่ตรงนั้นที่ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยแล้วก็ การสืบทอดความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยครับ เอ่อหายไปนะครับ และไปอยู่ตามหมอพื้นบ้านแทน นะครับก็ถือว่าเป็นสองช่วงที่มีผลกระทบต่อ เอ่อการศึกษาและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของแพทย์แผนไทย นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับขออนุญาตโฆษณาถ้าท่านใดสนใจเรียนนวดเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงหรือ นวดเพื่อ นวดแก้อาการ ผู้ช่วยแพทย์ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยสามร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับหรือจะเป็นหลักสูตรใหญ่นะครับหลักสูตรแพทย์แผนไทยก เวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยนวดไทยสามารถติดต่อมาที่โรงเรียนหาดหาดใหญ่เวชกรรมไทยนะครับหรือที่มูลนิธิของเราก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็ตอนถัดไปก็จะขึ้นเนื้อหา หลักกันละก็จะเป็นตอนที่ว่าการนวดเนี่ยครับจริงๆแล้วคืออะไรอะไรคือนิยามของการนวดไทยนะครับแล้วก็องค์ความรู้เบื้องต้นทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการนวด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันอีกครั้งกับตอนถัดไปขอบคุณครับ